คือแจงไปเจอวิธีผสมน้ำยาถูพื้นกระเบื้องใช้เองมาค่ะ ที่ใช้แล้วเนี่ยพื้นเงาวับไม่เหม็นคาวไม่เหม็นอับขจัดคราบดีแค่ใช้ 3 อย่างที่มีในบ้าน สูตรนี้ทำตามเองได้ง่ายๆเลยค่ะ
และบ้านที่พะเยาบอกเลยว่าเป็นพื้นกระเบื้องที่กว้างมาก
เวลาถูพื้นกระเบื้องแบบนี้อ่ะไม่ให้มีกลิ่นอับกลิ่นคาวจะต้องใช้ผ้าสะอาดเช็ดแล้วก็ต้องคอยซักผ้าบ่อยๆค่ะ และตัวช่วยเลยก็คือเป็นชุดไม้ถูของเซนคลีนอันนี้ค่ะ
ตัวนี้แจงพกมาจากที่กรุงเทพเลย ตัวถังไม้ถูพื้นเขาจะเป็นแบบแยกน้ำสกปรกแล้วก็น้ำสะอาดค่ะ แล้วก็ยังมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้อีก 2 ผืนด้วยนะ ดีไซน์บอกเลยว่าสวยคลีนตรงใจมากๆ และนี่ก็คือสูตรของน้ำยาถูพื้นวันนี้ค่ะ ใช้น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานแล้วก็ปรับผ้านุ่มค่ะ ก็ใช้ช้อนโต๊ะเนี่ยแหละค่ะตวงเลยแบบบ้านๆ น้ำยาล้างจาน 1 ช้อน น้ำส้มสายชู 2 ช้อน แล้วก็ปรับผ้านุ่ม 2 ช้อนค่ะ ผสมให้เข้ากันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แค่นี้ก็ไปถูบ้านได้เลยค่ะ ตัวไม้ถูของเซนคลีนอันนี้ก็สามารถซักแล้วก็ปั่นแห้งในตัวเลยนะคะ แบบมือไม่ต้องเลอะเลย แค่ดึงด้ามไม้ถูขึ้นลงแค่นี้เองค่ะ และตัวด้ามแจงก็รู้สึกว่าจับถนัดมือนี้นะคะ ไม่หนักไม่เบา หัวม็อบเนี่ยหมุนได้แบบ 360 องศา เวลาถูเข้าตามซอกนี่คือดีมาก ถูพื้นกระเบื้องกับน้ำยาที่ผสมเองแบบนี้บอกเลยว่าเวิร์คค่ะ แต่แนะนำว่าต้องซักผ้าถูพื้นบ่อยๆนะคะและชุดไม้ถูพื้นของเซนคลีนอันนี้คือตอบโจทย์มาก คือเขาซักผ้าสะอาดมาก มั่นใจเลยก็เพราะว่าตัวถังเขาเนี่ยสามารถแยกน้ำสะอาดแล้วก็น้ำเสียที่ได้จากการซักค่ะ คือไม่ได้ใช้น้ำเสียมาซักผ้าซ้ำนะนั้นผ้าที่ใช้ซักก็คือสะอาด บวกกับใช้น้ำยาสูตรนี้ไปพื้นก็คือเงาวับแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ ไม่มีกลิ่นอับแล้วก็กลิ่นคาวใดๆเลยค่ะ
คอนเฟิร์มจากใจเลย
แต่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าตัวไม้ถูเนี่ยทุ่นแรงได้เยอะ ซักผ้าถูพื้นได้แบบสะอาด และยังแยกน้ำดีน้ำเสียแบบนี้ได้แบบชัดเจนมาก
เยี่ยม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 
พิกัดชุดไม้ถูพื้นของเซนคลีนแจงแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองให้นะคะ